ไป
โด โด เลเลเล มีมีมีฟาฟาฟาซอนซอนซอนลาลาลาทีทีที
ถูกไหม
โดโดโด
ถูกไหม เอาต่อไปที่สอง ครูจะฟังเพื่อนว่าถูกไม่ถูกได้เนี่ยเตรียม หนึ่ง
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 สอง
สอง
สามไป ทีทีโดโด โดโดเล เลเลมี
ทำไมเหมือนกันวะ
มีฟาฟาฟาซอนซอนซอนลาลาลาที ทีทีโด
ต่อไป
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามไป โดโด เลเล มีมีฟาฟาซอนซอนลาลาทีทีโดโด
ต่อไป
หนึ่ง
ให้มันต่างกันนะครับ
สามไป โดโด เลเล มีมีฟาฟาซอนซอนลาลาทีทีโดโด
มันทำไมไม่ต่างกัน โดโด เลเลอันนี้เนี่ยโดโดเลเลก็เหมือนกันตลอดต้องโดโด เลเล มีมีฟาฟาใช่ไหมจังหวัดตกเอาไหมให้โอกาส
ข้อสี่ค่ะ
หนึ่ง ข้อที่สี่ หนึ่ง
หนึ่งสองสามไป โดโด
เลเล
มีมีฟาฟาซอนซอนลาลาทีที